ขอเวลาอีกสักครู่นะคะท่านประธานนะอย่าปิดไมค์ดิฉันนะคะ สองเรื่องที่ว่านั้นก็คือความวุ่นวายทางการเมืองและปัญหาคุณภาพการศึกษาของไทยคุณภาพการศึกษาเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะไปอภิปรายในตอนที่รัฐบาลแถลงนโยบายแต่ตอนนี้ดิฉันขอพูดเรื่องความวุ่นวายทางการเมืองนิดนึงนะคะคงไม่มีใครปฏิเสธว่าในระยะสิบปีที่ผ่านมาการเมืองไทยสับสนวุ่นวายพวกคนพวกเรานั้นวุ่นวายอยู่กับสิ่งเหล่านี้จนกลายเป็นความเคยชินที่เรียกว่า new normal ที่จริงมันไม่ใช่เรื่อง new normal มันเป็น abnormal มันเป็นเรื่องที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าประเทศไทยเรานั้นวุ่นวายอยู่นี้เป็นเพราะว่าเกิดขึ้นมาในระบบศาลโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญและบรรดาองค์กรอิสระ
ขออนุญาตครับเรากำลังอภิปรายงบประมาณครับ
ค่ะกำลังกำลังจะพูดถึงเรื่องงบประมาณขององค์กรอิสระนี่แหละค่ะท่านคะขอบคุณค่ะ เมื่อเข้าไปในศาลเราก็มีการใช้นิติสงครามกันอย่างเมามันทุกๆเดือนประเทศเราก็มีข่าวออกมาจากศาลให้อกสั่นขวัญแขวนกันเกิดอาชีพใหม่ที่เรียกว่าอาชีพนักร้อง นายกคนใหม่ยังไม่ได้เข้าปฏิบัติหน้าที่เลยเจอนักร้องเข้าไปเก้าคดีแล้วสิ่งเหล่านี้สร้างความงุนงงให้กับวงการกฎหมายทั่วโลกการที่ศาลลงโทษ
ผมขออนุญาตให้ให้เข้าประเด็นเรื่องงบประมาณครับเข้าเข้าประเด็นเรื่องงบประมาณครับ
ตัดสิทธิ์ทางการเมือง ค่ะกำลังจะเข้าค่ะกำลังจะถามว่าการให้งบประมาณเหล่านี้นั้นนะสำหรับองค์กรอิสระที่ทำให้คนสงสัยว่าเรายังมีระบบนิติธรรมหลงเหลืออยู่หรือไม่เดี๋ยวฉันก็ตั้งคำถามกลับไปว่า สิ่งเหล่านี้นั้น จะหันกลับไปมองว่าการที่องค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้กระทำการที่เป็นการยึดถือเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งหรือไม่
ผมผมขออนุญาตครับไม่ไม่ไม่เอาเอา เอาอย่างนี้ครับผมขออนุญาตครับ
ค่ะสรุปค่ะเดี๋ยวสรุปค่ะ
ขอให้เข้าเรื่องงบประมาณครับเพราะไม่งั้นผมจะปิดไมค์นะครับ
ค่ะเดี๋ยว อย่าพึ่งค่ะท่านคะนิดเดียวค่ะเดี๋ยวก็ขอตั้งเป็นโจทย์นะคะว่า เราจะพิจารณางบประมาณกันแบบนี้โดยที่ใช้ เกณฑ์ของการที่จะให้ประชาชนนั้นเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็เห็นหัวประชาชนได้อย่างไรเดี๋ยวตั้งเป็นโจทย์ไว้ขอบคุณค่ะ ข้อสังเกตเกี่ยวกับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในภาพรวม ห้า ประเด็นผ่านไปยังท่านคณะรัฐมนตรีดังนี้ประเด็นแรกเราคงต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าเราอยู่ในภาวะที่ไม่ปกติเราอยู่ในภาวะที่เศรษฐกิจไทยนั้นขยายตัวในอันดับต่ำมากต่อเนื่องกันมา สิบ ปีแล้วเราอยู่ในช่วงที่จะถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็น the lost decade ของประเทศไทยในช่วง เก้า ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นเศรษฐกิจไทยขยายตัวเพียง หนึ่ง จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็คาดกันว่าในปีนี้จะมีการขยายตัวอยู่ในเพียงระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำมากๆตามมาตรฐานของประเทศกำลังพัฒนาขณะนี้ในสิบประเทศของอาเซียน เราประเทศไทยขยายตัวอยู่ในอันดับที่เก้ามีพม่าอยู่ประเทศเดียวที่อยู่หลังประเทศไทยต้องขอบคุณรัฐบาลพม่าที่ช่วยกู้หน้ารัฐบาลไทยเอาไว้ ในเวลาที่ไม่ปกติเช่นนี้เราจะจัดงบประมาณราวกับว่าอยู่ในภาวะปกติไม่ได้หน่วยงานต่างๆจะมาของงบประมาณแบบเดิมทำกันแบบเดิมๆรัฐบาลคงต้องตั้งหลักคิดใหม่ว่า priority ของเราคืออะไรเราต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศเรื่องนี้ต้องได้รับความสำคัญสูงสุดในพรบงบประมาณปีหกแปดต้องคิดในเชิงยุทธศาสตร์ว่าหน่วยงานไหนที่จะมาขอหน่วยงานไหนที่จะมาตัดหน่วยงานไหนที่จะต้องชะลอไปต้องคิดในเชิงยุทธศาสตร์เรามีงบประมาณที่ถูกปรับลดไปเพียงสองหน่วยงานกระทรวงมหาดไทยปรับลดลง สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนราชการในพระองค์ปรับลดงบลง ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเพิ่มขึ้นหมดเลย ในภาวะอย่างนี้กระทรวงกลาโหมยังเพิ่มขึ้นได้ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ กระทรวงวัฒนธรรมเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ กระทรวงยุติธรรมเพิ่มขึ้น สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ องค์กรอิสระเพิ่มขึ้น เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และรัฐสภาเพิ่มขึ้น เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นการทำงบประมาณที่ต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยจริงหรือ อันที่จริงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยควรจะทำงบแบบมียุทธศาสตร์ไม่ใช่ให้ข้าราชการประจำทำแล้วทุ่มงบไปกับ Digital Wallet แล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์แบบหมดหน้าตัก ประการที่สองเราก็เห็นกันแล้วว่างบค่าใช้จ่ายประจำโดยเฉพาะงบที่เป็นบุคลากรภาครัฐเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งสวัสดิการบำเหน็จบำนาญเป็นภาระยิ่งใหญ่ของกระทรวงการคลังในปีหกแปดนี้ เฉพาะงบเกี่ยวกับบุคลากรภาครัฐสูงถึง หกสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เหลืองบไปทำอย่างอื่นเพียงแค่ สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ ในรอบหนึ่งปีที่รัฐบาลเพื่อไทยบริหารอยู่นี้งบส่วนนี้เพิ่มขึ้น สี่หมื่นสองพัน ล้านนี่เท่ากับตัวเลขการเพิ่มขึ้นของหกกระทรวงเลยนะคะ ประเทศไทยเราปัจจุบันนี้มีบุคลากรภาครัฐรวมกัน สามจุดสาม ล้านเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโอ้โหเยอะมากพูดง่ายๆว่าคนไทยเรานั้นได้รับการดูแลจากบุคลากรภาครัฐ ยี่สิบต่อหนึ่ง มากกว่าค่าเฉลี่ยของนักเรียนต่อครูประจำชั้นอีก แล้วงบประมาณประมาณขนาดนี้เนี่ยมันจะเหลือไปฟื้นฟูประเทศไทยได้อย่างไร ดิฉันจึงมาถึงประเด็นที่สามซึ่งเกี่ยวข้องกับงบประมาณบุคลากรภาครัฐ เรามาตั้งคำถามกันว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ประเทศไทยจะหันกลับมาดูเรื่องโครงสร้างของหน่วยงานภาครัฐทั้งระบบ ประเทศไทยเราทำการปฏิรูปหรือโครงสร้างหน่วยงานภาครัฐครั้งสุดท้ายเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วสมัยรัฐบาลนายกทักษิณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นปีที่เราตั้งกระทรวงใหม่ๆหลังจากนั้นก็มีการต่อเติมหน่วยงานต่างๆขึ้นอย่างมหาศาล นั่นเป็นเหตุผลให้ประเทศไทยเรามีหน่วยงานทับซ้อนกันมากมายจนไม่ทราบว่าจะไปทำอย่างไร ในระดับท้องถิ่นเราตั้งอบท.กันมากมายซ้อนกันไปมามีจำนวนมากถึง เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แห่งมีทั้งหน่วยงานระดับจังหวัดอีก เจ็ดสิบหก จังหวัด อำเภออีก แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ เขตปกครองพิเศษอีก สอง แห่ง ที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือเมื่อตั้งอบท.กันมากมายขนาดนี้แล้วส่วนราชการส่วนภูมิภาคก็คือระดับจังหวัดอำเภอยังอยู่กันครบแล้วจะมีงานอะไรให้ทำกันนักหนาแล้วอย่างนี้ประเทศไทยจะเหลืองบไปฟื้นฟูประเทศกันได้อย่างไรไม่ต้องถามนะคะว่าประชาชนที่จ่ายภาษีเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรมันถึงเวลาแล้วหรือยังคะที่รัฐบาลจะทำการปฏิรูประบบราชการกันอีกครั้งไม่มีช่วงเวลาไหนอีกแล้วนะคะที่เราควรจะมารื้อระบบราชการไทยมากเท่ากับช่วงเวลานี้ ประเด็นที่สี่ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่สุดในการพิจารณางบประมาณนั่นก็คือเงินงบประมาณทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเราทุกคนที่นั่งกันอยู่ในรัฐสภาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยต้องทำหน้าที่ตามความประสงค์ของพี่น้องประชาชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด จริงๆดิฉันอยากเห็นกระบวนการจัดทำงบประมาณที่ประชาชนมีส่วนร่วมด้วยโดยปรึกษาหารือกับประชาชนไม่ใช่ให้หน่วยราชการคิดกันไปเองฝากรัฐบาลไปพิจารณาว่าในการจัดทำงบประมาณปีต่อๆไปเราจะเริ่มกระบวนการจัดทำงบประมาณกันตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาหมายความว่าหนึ่งตุลาคมปีนี้เริ่มใช้งบปีหกแปดแล้วเราก็เริ่มจัดทำงบปีหกเก้าโดยใช้เวลาประมาณสัก สามสี่ เดือนแรกปรึกษาหารือรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเอา feedback ที่ประชาชนภาคส่วนต่างๆติดตามการทำงานของหน่วยงานภาครัฐมาประกอบการพิจารณาหรือ รัฐสภาจะมอบหมายให้กับสถาบันพระปกเกล้าพัฒนาระบบการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อหน่วยงานต่างๆเพื่อเป็นกระจกสะท้อนการทำงานของหน่วยงานต่างๆเพื่อมาจัดทำงบประมาณให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนเราควรเลิกวิธีการปฏิบัติทั้งหลายรวมทั้งการทำงบประมาณแบบไม่เห็นหัวประชาชนเป็นต้นว่าหากหน่วยงานใดที่มีปัญหาทุจริตมากๆหรือมีหลักฐานว่ามีการใช้เงินภาษีของประชาชนไปในทางที่ไม่เหมาะสมเช่นผู้บริหารราชการฉวยโอกาสใช้เงินภาษีประชาชนไปดูงานต่างประเทศกันมากมายซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากในสารบบของราชการไทยรัฐสภาต้องตัดงบประมาณหน่วยงานนั้นๆยิ่งทุจริตมากหรือใช้เงินไม่เหมาะสมมากก็ต้องตัดงบประมาณหน่วยงานนั้นให้มาก ขอย้ำอีกครั้งนะคะเราต้องเห็นหัวประชาชน และประเด็นสุดท้ายซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มาก และเป็นปัญหาที่ทำให้ประเทศไทยติดหล่มทางการเมืองและเศรษฐกิจ ท่านทราบไหมคะว่าสิบกว่าปีนี้เวียดนามและอินโดนีเซียได้รับเงินสนับสนุนจากต่างประเทศมากมายต่อเนื่องในเกณฑ์ที่สูงกว่าประเทศไทย สี่ถึงห้า เท่าไม่ผิดค่ะ สี่ถึงห้า เท่าไม่ใช่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ทั้งสองประเทศนั้นเนี่ยรุดหน้ากว่าเราไปอย่างรวดเร็ว จี ดี พี ของเวียดนามและอินโดนีเซียขยายตัวเฉลี่ยในอัตรา หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีต่อเนื่องกันมา ยี่สิบ ปีจนอินโดนีเซียเข้าไปอยู่ในกลุ่ม จี ยี่สิบ และอยู่ในลีกของประเทศชั้นนำของโลกแล้ว เรามีอะไรที่ด้อยกว่าเวียดนามหรืออินโดนีเซียหรอ ไม่มีค่ะ แต่สิ่งที่สองประเทศนั้นเนี่ยไม่มีแล้วเรามีสองเรื่องที่ว่านั้นก็คือ ปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองและปัญหาคุณภาพการศึกษาของไทยขอเวลาอีกสักครู่นะคะท่านประธานนะอย่าปิดไมค์ดิฉันนะคะ สองเรื่องที่ว่านั้นก็คือความวุ่นวายทางการเมืองและปัญหาคุณภาพการศึกษาของไทย คุณภาพการศึกษาเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะไปอภิปรายในตอนที่รัฐบาลแถลงนโยบายแต่ตอนนี้ดิฉันขอพูดเรื่องความวุ่นวายทางการเมืองนิดนึงนะคะคงไม่มีใครปฏิเสธว่าในระยะสิบปีที่ผ่านมาการเมืองไทยสับสนวุ่นวายพวกคนพวกเรานั้นวุ่นวายอยู่กับสิ่งเหล่านี้จนกลายเป็นความเคยชินที่เรียกว่า new normal ที่จริงมันไม่ใช่เรื่อง new normal มันเป็น abnormal มันเป็นเรื่องที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าประเทศไทยเรานั้นวุ่นวายอยู่นี้เป็นเพราะว่าเกิดขึ้นมาในระบบศาลโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญและบรรดาองค์กรอิสระ
ขออนุญาตครับเรากำลังอภิปรายงบประมาณครับ
ค่ะกำลังกำลังจะพูดถึงเรื่องงบประมาณขององค์กรอิสระนี่แหละค่ะท่านคะขอบคุณค่ะ เมื่อเข้าไปในศาลเราก็มีการใช้นิติสงครามกันอย่างเมามันทุกๆเดือนประเทศเราก็มีข่าวออกมาจากศาลให้อกสั่นขวัญแขวนกันเกิดอาชีพใหม่ที่เรียกว่าอาชีพนักร้อง นายกคนใหม่ยังไม่ได้เข้าปฏิบัติหน้าที่เลยเจอนักร้องเข้าไปเก้าคดีแล้วสิ่งเหล่านี้สร้างความงุนงงให้กับวงการกฎหมายทั่วโลกการที่ศาลลงโทษ
ขออนุญาตให้ให้เข้าประเด็นเรื่องงบประมาณครับเข้าเข้าประเด็นเรื่องงบประมาณครับ
ตัดสิทธิ์ทางการเมือง ค่ะกำลังจะเข้าค่ะกำลังจะถามว่าการให้งบประมาณเหล่านี้นั้นนะสำหรับองค์กรอิสระที่ทำให้คนสงสัยว่าเรายังมีระบบนิติธรรมหลงเหลืออยู่หรือไม่เดี๋ยวฉันก็ตั้งคำถามกลับไปว่า สิ่งเหล่านี้นั้น จะหันกลับไปมองว่าการที่องค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้กระทำการที่เป็นการยึดถือเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งหรือไม่
ผมผมขออนุญาตครับไม่ไม่ไม่เอาเอา เอาอย่างนี้ครับผมขออนุญาตครับ
ค่ะสรุปค่ะเดี๋ยวสรุปค่ะ
ขอให้เข้าเรื่องงบประมาณครับเพราะไม่งั้นผมจะปิดไมค์นะครับ
ค่ะเดี๋ยว อย่าพึ่งค่ะท่านคะนิดเดียวค่ะเดี๋ยวก็ขอตั้งเป็นโจทย์นะคะว่า เราจะพิจารณางบประมาณกันแบบนี้โดยที่ใช้เกณฑ์ของการที่จะให้ประชาชนนั้นเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็เห็นหัวประชาชนได้อย่างไรเรียนตั้งเป็นโจทย์ไว้ขอบคุณค่ะ